เอ้า
มันดิ้นได้มันดิ้นได้ มันคือแมวปลอม
มันไม่ใช่แมวจริงลูก
มันไม่ใช่แมวจริง พี่เอาแมวออกให้หน่อยหมาผมทะเลาะกับแมวหน้าร้านพี่เนี่ย
เลย
ตัวใหญ่มากเลยลูก
อู้
อู้
ไหนเปิดกระจกดูดิ
นิดเดียวเด้อนิดเดียวนิดเดียว
ไหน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 
แมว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 ยายแมวแมวแมวอู้อู้แมวแมว แมว
เดี๋ยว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 ยายเปิดให้
แมว
ไหน
วายุอ่ะมัน
ไหนไหนไหน
งงมากเลยมันโวยวายอย่างกับบลูแมว
แมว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 
แมว แมวมันเห็นแมว ตายตายตายดูสิ
ตายตายตาย ไหนไปดูตรงนู้นดูตรงนู้นดูตรงนู้น
แมวแมว
ทำไมไม่ไปไหนล่ะแมวอ่ะ
ยายเดี๋ยวเห็นแมวเดี๋ยวเห็นแมวมันอยู่ตรงนั้นยายมันมองหน้าเหมียว มันมองหน้าเหนียวแล้วยาย นี่นี่นี่ยายมันนั่งอยู่ตรงขาคนนะยายมันนั่งอยู่ตรงขาคน มันท้าทายอำนาจมืดของเหมียวมากมาก
ไปออกไปออกไปไปออกไปดิ
จับไปเด้อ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 จับไปจับไป
ออกไปดิไหน ไหน ว้าย
จับไป
ไหนบอกยายดิ
จับไปเด้อจับไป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  จับไปจับไปอึ๊บอึ๊บ อึ๊บอึ๊บเออ้
โอ ย
เออเบิ่งหน้ามันเบิ่งหน้ามันแมวแมว
เอ้า ดิ้นตายอยู่บัดนี้ โอ้โอ้โอ้ใจสิขาดลูกไป
เอาปิด
โอ้ยลูกใจสิขาด
มันแมวปลอมมันน่ะ มันแมวปลอม
มันเป็นรูปเฉยๆลูก
แมว
โอ้ย
แมวปลอม
แมวปลอมก็จะใจสิขาด
มันตีกันกับแมวปลอม เอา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 ยายจับไว้ยายจับไว้ยายจับไว้
มันไม่ใช่ของของจริงลูก
จับไว้เด้อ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 
ไหนแมว
เด้อยายยายนี่แมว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 เด้อยายแมวมันอยู่ตรงขาคนลงตรงรองเท้าขาวๆ
มันเห็นรูปแมวมันสิสู้กับแมว ไหนไหนไหนแมวอ่ะ
พี่ พี่เอาแมวออกให้หน่อยหมาผมทะเลาะกับแมวหน้าร้านพี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยแมวตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยไม่ต้องขาคนเนี่ยเนี่ยใช่ใช่ใช่มันเห่าอยู่เนี่ย เอาออกให้หน่อย <laughs> มันจะตายแล้วพี่ <laughs> มันทะเลาะกับแมว <laughs> ผมด่ามัน
เบื้องหน้ามันหลด
สิขัดใจแล้วมันสิตีกับแมว
ใจจะขาดแล้ว อยากออกไปหา
<laughs> มันเป็นแมวปลอม เฮาแต่โดนแม่ผมก็งงว่าเอ๊ะมันเฮาเอียของมันวะ ใช่ มันจะเอาแมวตัวนั้น
เอ้า
มันดิ้นได้มันดิ้นได้
ขา
มันคือแมวปลอม
มันไม่ใช่แมวจริงลูก
มันไม่ใช่แมวจริง
ตายแล้วลูกข่อย
มึงนี่มันโง่ได้ปะเขาเจ้าอีหลีเนี่ยเอาปิดกระจกปิดกระจกไปแล้ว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 
โง่อีหลีวะ ไปไปพอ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 